อ่าเดี๋ยวเราปั่นตามฉบับไปนะครับจะได้ถ่ายรูปนะครับ
ได้เวลาแล้วไป
เอาเอาเอาภาพสวยๆหนะครับ สวยๆหน่อยนะครับสวยๆหน่อยนะครับภาพนี้จะได้เห็นกันทั้งประเทศนะครับไม่ใช่เพราะสามชัยสามหมอนะครับครับผม ครับเอาไปเลยครับใครว่าง ครับ
มามามา เดี๋ยวส่งให้
อายคน ไปนะครับ
ไก่ พี่ก็เป็นแห้งไก่
ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นักปั่น อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ไปแล้วครับ ทำบุญเก้าวัด วันนี้ ไปแล้วครับ
มีแต่บ้านโพนนะครับตอนนี้นะครับ
วันนี้เที่ยว มาเที่ยวสวน มาเที่ยวสวนบักท่าน
บ้านจานนะครับตำบลหนองช้างอำเภอสามชัยก็มีแล้วนะครับพุทราหวานนะครับนี่ดกมากสวยด้วยครับนี่
ปล่อยให้หักไปเลย
มึง
ปอด
ค่ะไง
อืมต้องเหรอ
ดก ดกจนงาหัก
เนี่ย
ปอดมาขั้นมาขั้นมาขั้น
งามพอไหม
พ่อคะ
ลุกขึ้นง่ายครับ
หนูหนูอยากได้เป็นงานไหม
ปอดมาขั้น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 
มาแล้วนะครับ เท่าไหร่ครับ
อะไร
นะ
โอ้
โอ้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูป
อ่า มาฟาร์ม
เอาเอา
ปั่นมาฟาร์มเห็ดฟางเจ้า
เอา
เจ้าของเห็ดฟาง
ค่า ค่านมค่าค่าของของหลานให้หลานค่าค่าไปโรงเรียนเลยระวางสั่นแมนแมนสวยครับสวย
เก็บเห็ดฟางมา มาตอน <laughs> เออ
ขอบคุณมากครับนี่ครับ
ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศแต่ก็มา
คนไทยมีน้ำใจนะครับนี่
สวยก่อน
เจอเห็ด
เรื่องกัน
คนรักก็เห็นนะคะ
ฟาร์มเห็ด
ขอบคุณน้องเต้ขอบคุณคุณพ่อนะครับขอบคุณพี่ชายจากท่าบ่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจะได้ไปต่อนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับผมโชคดีครับ
ผ้าผ้าผ้าหมูมาปันเอานะครับ
เดี๋ยวจะได้แนะนำคนมาด้วย
ผ้าหมูมาปันเอาไปก่อนนะครับเดี๋ยว
เพราะว่าบางคนเขาก็ปลูกแต่ว่าผลผลิต
เดี๋ยว service ไปไม่ได้เดี๋ยวตามไปนักเรียนกับ
เอา
service แล้วพอ
ไปต่อแล้วครับ
นะส่วนนักปั่นตามผมไปกับ
ชมรมจักรยานวัง
เดี๋ยวไปดูเส้นทางก่อนแต่ต้องไปนะครับเพราะเรากลับหลังไม่ได้แล้ว
วังคำชัย ปั่นออกกำลังกายเชิงนิเวศ
ครับไปได้ถึงนะครับ
การท่องเที่ยว
โลละเท่าไหร่คะ
อ้าวไปแล้วครับ ผู้ละขามทงไวๆพูน อ่าไปแล้วครับ ขามทงหน้าเด้อบานเนี่ย เห็นแต่หลังไวๆแล้วเมื่อเจ้า <laughs> เออเอา สู้ เอา เอาจุดวัดใจไปแล้วขามทงเด้อบานเนี่ยพูนพูละ นี่ชมรมจักรยาน ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศลงทงไฮทงหน้าไปแล้วพุ่นเด้อ โอเคโอเคไปเดี๋ยวตามไป ดอกจานบานแล้วกะลน
เอาถ่ายรวมไหมสาม
ดอกจานบานแล้วกะลนสองคนอายเต้พี่น้อง อามอบดอกจานให้กันไม่ไม่มีดอกกุหลาบเอาดอกจานแล้วมันอยู่กลางทง
ดอกการก่อนแล้วต้องเป็นดอกกุหลาบครับ เก็บไปน้ำเนี่ย
เออชมรมจักรยานครับ
เจ้าวิทย์มาดิ
เอาชมรมจักรยานปั้นขามธงมาพอต้นจาน
ไปไอ้บัตรขึ้นงนเลยครับไป
อ่า ดอกจานกลางธงดอกสวยงาม ดอกจานบานแล้วก็ล่นมาสั่นเอาไปต่อแล้วเรา <laughs> ห้าลังคน ไปแล้วครับ บรรยากาศตรงไห่ทงหน้า วันนี้ชมรมจักรยานวังคำชัย ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ไปแล้วครับ โอ้ยขอกลับไปว่าท่านมู่แล้ว ข้าปั่นจักรทางไทยกล่อง นั่นแกภาพโอ้บรรยากาศสุดยอดเลย ไปแล้ว แต่แต่ไปเอา ไปเลยเอาเบิ้งไว้ทำนี้ก่อนครับไปเลยครับ อ่า ตอนนี้เขามาหอดใสแล้ว
สะพาน สะพานเชื่อมคลองระหว่าง อำเภอสามชัยกับอำเภอสัสขันธ์ครับ
โอ
ที่บ้านแกตำบลโนนศิลาครับฝั่งนี้
้
มิตรภาพ
ฝั่งนี้จะเป็น
อ่า
น่าจะสัสขันธ์ป่ะครับนะครับแล้วฝั่งนี้น่าจะเป็นอำเภอสามชัย นะครับ
โอ้แสดงว่าอยู่นี่จุดสองอำเภอนัดพบกันตัวนี้
แมนครับ
อ้าว
ตรงนี้ใครจะมานี่คือก็ถึงได้ที่เดียวนอกนั้นนอกนั้นจะอย่างนี้ครับปะ
โอ
ถามว่าได้ครับนอกจากใส่เรือหรือ
้
ผมเสียตัวครั้งแรกก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับเออนั่นแหละครับ
อ่า
ของเสียตัว
โอ้ห้องน้ำห้องห้องน้ำเนี่ยวะ
ครับแม่ครับ
โอ้จุดแดนกันนี่บ่
ครับห้องน้ำนี่ก็ห้องน้ำ ห่วยห้องน้ำยังห่วยสังกะ
โอ้
ห่วยสังกะ แม่นครับ
โอ้สะดุ้ง
แม่นสังกะแม่นครับ
โอ
อันนี้ก็สิไหลไปลง้ลำเปล่าครับเปล่าบ้านเฮา ห่วยสังกะครับนี่ยาว
เออเอาเบิ่งบริเวณรอบๆอยู่อยู่ติดเขตชายแดนระหว่าง
จ้ะ แม่นครับ สะดุ้งยักษ์ครับนี่
อ่าสองอำเภอ
พี่พี่สะดุ้งยักษ์ไป ไปสะดุ้งยักษ์เนี่ย
หันขึ้นบ่
กำลังหันไป
เอา ปั่นท่องเที่ยว
สองด้านครับ ครับสองด้าน
สะดุ้งใช่ไหม สะดุ้ง
สะดุ้งครับเวลาเหลือเฟือเวลาเหลือเฟือ
โอ้เย็น
เย็นมาก
ก่อนไหนก่อน
เนาะ
ของป๋าไทยวิดีโออยู่
ผู้เบาเบาเถ่าขาหรอกคือเถอะ อืม
ลงผู้บัญชาการ
เออ <laughs> ขี่ขี่ขั้นยังขั้นนี่ขั้นยังก็สามสามยังก็ ขั้นของพ่อนี่ไหม
เออ
สามหาผมยังก็ <laughs> อ่า
เอา
ครับเอา
บ้านนี้เขาจะไปทางไหนต่อ
อันนี้เราจะเข้าบ้านแกครับตำบลโนนศิลาครับแล้วก็จะตัดเข้าอำเภอคำม่วง บ้านมูลครับครับผม
ถ้ามึงเสียตองเนี่ยแล้วสิฮอดบ่ล่ะเนี่ยเบิ่งเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเลี้ยกันเด้อเนี่ย
ครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะอ่าไปต่อได้แล้ว
รอบจัด
ได้บ่เยอะต้องได้บ่
เออสุดยอด
วันนี้รอบจัด
รับจัด
เออสุดยอดโอ้
สองอำเภอได้ไหม
โอเคโอเคเอาไปต่อ สุดยอดไปต่อ
ไอ้เฮียต้องไปได้ไปได้
อ่า อ่าตรงนี้วิวสวยด้วย การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โอ้โหไปแล้วครับ ส้มทงไฮทงหน้า บรรยากาศ การเกษตรต่างๆ